สหคนงงฟิล์มภูมิใจเสนอ ไลท์บริงเกอร์นี่คืออัลฟามาถึงแล้วเปลี่ยน
ไลท์บริงเกอร์รับทราบ ยืนยันตำแหน่งไปที่ตำแหน่งหนึ่งเปลี่ยน ไลท์บริงเกอร์เรียกบราโวอัปเดตตำแหน่งด้วยเปลี่ยน
นี่คือบราโวมีปัญหาเล็กน้อยแต่ตอนนี้ประจำตำแหน่งแล้วเปลี่ยน
ถึงทุกหน่วย ขอสรุปภารกิจดังนี้ ทำลายบริเวณรอบ AA และค้นหาระบบเพิ่มเติม ทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดเลอนัวให้ได้ และปกป้องให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
อัลฟาทราบแล้วเปลี่ยน บราโวทราบแล้วเปลี่ยน อ๋อ ข้างบนมีอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนพ่อมึง เตรียมตัวตั้งนานได้เล่นแค่นี้นะ เคลียร์
ตั้งเชื่อมกำลังออกจากพื้นที่ ทีมจู่โจมพร้อมเข้าประจำที่ฮอกเตรียมตัวเปลี่ยน
ฮอกวันทราบแล้วเปลี่ยนฮอกวันกาแฟหน่อยไหม
ไลท์วิงเกอร์พูด ตั้งเชื่อมออกจากพื้นที่แล้วขอให้ทุกหน่วยโชคดี
ระวังแสงไฟก้มต่ำไว้ ตามฉันมาและอยู่ให้ห่างสปอตไลท์ไว้ ไม่งั้นภารกิจจบเฮแน่ กำลังเข้าอุโมงค์ดำเนินตามแผน
ไลท์บิงเกอร์พูด ทีมจู่โจมไปที่ waypoint 1แล้วได้เวลาส่งของแล้ว ทีมฮอกวนไปรอบๆแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเปลี่ยน
ระวังตัวด้วยอาจมีมากกว่านี้ ต่อขนาดนี้รับรองไม่พลาดจะเข้าสิงมันอยู่แล้ว ขอเวลาเราสักครู่คราวหน้าถ้าคนของคุณจัดการไม่ได้ก็ให้คนที่เก่งกว่ามาทำแทนเปลี่ยน